สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เราก็มองในภาพของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็อาจจะมีแรงกดดันนะคะ จากการแรงขายนะคะ หลังผลประชุมเฟดนะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ ก็ถือว่า hawkish มากกว่าที่คาดการไว้นะคะ ก็ตรงนี้เองก็อาจจะเป็นกดดันในเรื่องของฟันโฟบ้านเราได้นะคะ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน แต่ทำให้ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เองนะคะ เราก็ประเมินว่าจะมีการแกว่งตัวนะคะ ผันผวนออกทางนะคะ ออกข้างนะคะ อิงทางลงนะคะ ในกรอบระหว่าง หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งหกสามศูนย์ จุดนะคะ โดยประเด็นของเฟดเดี๋ยวเราจะเล่านะคะ แต่ว่าที่ประเด็นที่เรายังคงต้องติดตามต่อนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของในเรื่องเอ่อการเก็บภาษีขายหุ้นนะคะ ที่ทางด้านกระทรวงการคลังของไทยเองก็กำลังอยู่ระหว่างการศึกษานะคะ ก็แต่ว่าตรงนี้เองก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ ยังเป็นเพียงแค่การศึกษาอยู่ แต่ถ้าถามว่ามีการเกิดขึ้นนี่ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ การลงทุนของบ้านนักลงทุนของรายย่อยของเราได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือการยกเลิกนะคะ การมาเยือนของทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะ นายแอนโทนีบลิงเคนนะคะ ก็ยกเลิกหลังจากที่ทางด้านผู้สื่อข่าวคณะติดตามนะคะ มีพบการติดเชื้อโควิดเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของไฟล์การเดินทางที่จะมาเยือนเมืองไทย สิบห้าสิบหก นี้นะคะ ก็เป็นอันยกเลิกไป แล้วก็อาจจะมีการนัดในเรื่องของการกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าประเทศไทยเองถือว่าเป็นประเทศสุดท้ายนะคะ จากการเข้ามาเยือนภูมิภาคนี้ก็ถือว่า อาจจะหลุดหลุดหลุดขอบไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องติดตามว่าเราจะมีการได้กลับมาเยือนกันอีกเมื่อไหร่นะคะ ก็ในส่วนของตัวเฟดเองนะคะ ที่เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะออกมาเนี่ย ในในเรื่องของการทำ คิว อี Tapering เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ว่าจะมีการ ทำขึ้นเพิ่มในเรื่องของการลดวงเงินนะคะ เป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่มกราคมหกห้าเป็นต้นไปนะคะ ก็ตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ตลาดคาดการไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดมากนักในส่วนของตัวการทำ คิว อี การลดวงเงิน คิว อี นะคะ แต่สิ่งที่ตลาดเนี่ยเซอร์ไพรส์ก็คือในเรื่องของการคาดการณ์ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ หรือ dot plot เนี่ย ซึ่งตลาดเนี่ยมองไว้ว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะถึง สาม ครั้งในปีหน้าหรือปี หกห้า นะคะ ก็ตลาดคณะกรรมการเฟดส่วนใหญ่เขามองในเรื่องของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเนี่ยที่ปรับตัวสูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปีนะคะ ก็เลยทำให้ตรงนี้เองถือกลายเป็น ประเด็นที่ทำให้แนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นได้มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะโดยทางด้านเฟดเองเนี่ยมีการออกมาประเมินในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะจะขึ้นสามครั้งในปีหกห้านะคะสองครั้งในปีหกหกและสองครั้งในปีหกเจ็ดซึ่งถือว่าเป็นการที่ทิศทางขาขาเอ่อดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะและในส่วนของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเองนะคะก็ปีนี้เองเนี่ยสหรัฐก็มองไว้นะคะว่าจะอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งปรับขึ้นขึ้นจากเดิมนะคะที่มองไว้เนี่ย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเกิดมาดู core inflation ก็ปรับขึ้นเช่นกันนะคะประเมินไว้ปีนี้ว่ามีโอกาสจะแตะระดับ สี่จุดสี่ นะคะจากเดิม สามจุดเจ็ด และขณะที่ปีคาดการณ์ตัว จี ดี พี สหรัฐนะคะซึ่งถือเป็น จี ดี พี เป็นประเทศขนาดใหญ่นะคะก็ถือว่ามองค่อนข้างสดใสนะคะว่าปีนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีการขยายตัวนะคะแล้วก็ปีหน้าเอง หกห้า เนี่ยยังโตต่อนะคะแต่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งการที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งเนี่ยก็ทำให้การนโยบายการเงินเนี่ยจากเดิมที่เคยมีการเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้มีการผ่อนคลายก็ตอนนี้ก็ต้องกลับมาเข้มงวดขึ้นนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเราเองในฐานะที่เป็นตลาดหุ้น emerging market นะคะก็จะเกิดในเรื่องของภาพกระแส fund flow นะคะที่อาจจะมีโอกาสนะคะที่จะไหลกลับเข้าไปสู่ทางด้าน developing market เอ่อ develop market ได้นะคะก็ เป็นสิ่งที่เราประเมินไว้ว่าอาจจะทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นไทยณช่วงนี้นะคะมีการแกว่งตัวออกข้างและอิงทางลงได้นะคะก็ให้กรอบที่ให้ไว้ก็คือ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งหกสามศูนย์ สำหรับวันนี้นะคะ และในส่วนของกลยุทธ์ของเราเมื่อหลังจากที่เราทราบผลการประชุมเฟดแล้วนะคะเราก็คงต้องมองว่าในเรื่องของหุ้นที่จะได้รับผลประโยชน์จากผลประชุมที่ออกมาเมื่อคืนนะคะก็คงต้องบอกได้เลยว่าเป็นในเรื่องของตัวกลุ่มธนาคารนะคะกลุ่มประกันแล้วก็กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นะคะก็ต้องบอกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเมินและทำให้มองว่าหุ้นกลุ่มอัตราดอกเบี้ยบ้านเรานะคะณณเลเวลที่อยู่ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่คาดว่าจะต่ำสุดแล้วนะคะก็คง มีแนวโน้มที่จะต้องไปในทางทิศเดียวทางเดียวกันกับทางด้านเฟดนะคะก็เลยทำให้ เก็งกำไรได้นะคะในส่วนของหุ้นที่จะได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นหรือว่าเงินเฟ้อเร่งตัวนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะด้วยภาวะตลาดที่ยังคงต้องมีการติดตามในเรื่องของผลการประชุมของธนาคารกลางอื่นๆอีกนะคะในสัปดาห์นี้นอกเหนือจากเฟดที่ออกมาแล้วนะคะคืนนี้เองก็จะมีทางด้านของ บี โอ อี แล้วก็ อี ซี บี และวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นของทางด้าน บี โอ เจ นะคะก็อาจจะต้องมาดูมุมมองนะคะว่าจะมีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันกับเฟดหรือไม่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในส่วนของนักลงทุนที่ยังคงต้องการรับความเสี่ยงได้น้อยนะคะก็อาจจะต้องรอดูติดตามก่อนเพื่อประเมินตัว ภาพ Set Index แล้วก็ดัชนีภูมิภาคนะคะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะตรงนี้เอ่อแล้วก็วันนี้เองนะคะก็ถือว่าเรายังคงในเรื่องอิงในเรื่องของหุ้น Pick of the Day ของเราก็ยังคงอิงในเรื่องของตัวปัจจัยในประเทศเป็นหลักนะคะก็ก็คงต้องมากังวลเรื่องของโอมิครอนนะคะที่ตลาดเองก็ถึงแม้จะให้น้ำหนักกับทางเฟดก็จริงนะคะแต่ว่าโอมิครอนเองก็คงต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ การระบาดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าวนะคะถึงแม้บ้านเราเองเนี่ยจะยังอยู่ในระดับแค่สิบกว่านะคะแต่ทางด้านอังกฤษนี่ก็ถือว่าทำ new high ไปเรื่อยๆนะคะก็ก็ยังคงต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะวันนี้เราก็ยังคงเลือกในตัวเมกานะคะที่คาดว่าจะได้อานิสงส์นะคะหากมีการเอ่อเกิดการติดเชื้อหรือว่ามีการแพร่ระบาดในวงกว้างมากขึ้นสำหรับประเทศไทยรวมไปถึงในช่วงของตัว High Season เองนะคะ คิว สี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของเทศกาลก็อาจจะเปลี่ยนจากการที่จะซื้อกระเช้านะคะเป็นการซื้อในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์วิตามินนะคะส่งเสริมในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะก็อาจจะช่วยหนุนยอดขายตัวเมกาให้กลับมาขึ้นเอ่อเป็นบวกได้แล้วก็ดีต่อเนื่องนะคะซึ่งเป็นไตรมาสสี่ก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีสำหรับตัวเมกาด้วยนะคะก็ราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะเราก็ ให้แนวรับไว้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบบาทส่วนเป้าหมายทำกำไรนะคะเราให้ไว้อยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แล้วก็ ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อีกตัวนึงนะคะก็จะเป็นตัวทางด้านกลุ่มขนส่งนะคะวันนี้เราก็เลือก Wise เข้ามานะคะก็แนวโน้มกำไรนะคะในตัวของไตรมาสสี่เองนะคะก็คาดจะยังเติบโตดีและอาจจะทำ new high ได้นะคะจากปัจจัยในเรื่องของผลบวกของตัว Sea Freight นะคะที่ได้ผลบวกจากค่าระวางเรือที่อยู่ในระดับสูงนะคะแล้วก็ cross border เองนะคะก็เพิ่มขึ้นนะคะจากการเพิ่มตู้ขนส่งนะคะก็เป็นการตอบรับในเรื่องของเศรษฐกิจในบ้านภูมิภาคบ้านเรานะคะที่ก็ค่อนข้างผ่อนคลายมากขึ้นก็ทำให้ในเรื่องของ กิจกรรมนะคะกิจกรรมการขนส่งหรือว่ากิจกรรมการดำเนินงานก็กลับมาทำงานได้มันมากขึ้นนะคะขณะที่ปีหกห้าเองนะคะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเติบโตได้นะคะจากการขยายงานนะคะโดย โดยทางด้านบริษัทก็มีการจัดตั้ง เจ วี นะคะที่มาเลเซียแล้วก็สาขา แห่งที่สี่ในจีนนะคะแล้วก็มีการเพิ่มบริการรถเร็วนะคะจากการเปิดรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะคะที่ก็เปิดแล้วก็ถือว่า ขนส่งสินค้าได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการรับรู้ warehouse ใหม่เต็มปีแล้วก็รวมถึงการรับรู้การถือหุ้น อี ที แอล นะคะที่ถือเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ ภาพรวมทั้งหมดที่กล่าวไปนะคะก็อาจจะทำให้ในภาพปีหกห้าเนี่ยยังมีโอกาสเติบโตได้ทั้งจาก Organic Growth แล้วก็ Inorganic ได้นะคะราคาปิดเมื่อวานนี้สำหรับตัว Wise นะคะก็อยู่ที่ สิบห้าบาทยี่สิบสตางค์นะคะเราให้แนวรับแรกนะคะไว้อยู่ที่ สิบห้าบาทนะคะแนวรับที่สองที่ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะคะส่วนเป้าหมายทำกำไรของเรานะคะเราประเมินไว้วันนี้ที่ สิบหกบาทแล้วก็ สิบเจ็ดบาทตามลำดับค่ะ เอ่อ pick เอ่อ pick pick of the day ก็ฝากไว้สำหรับสองตัวนะคะคือตัว Mega กับตัว Wise นะคะส่วน Technical Pick วันนี้นะคะหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นนะคะเราก็เสนอสามตัวนะคะก็เป็นตัว Centel นะคะตัว Stake แล้วก็ตัว เอ ดับเบิลยู ซี ค่ะ
ค่ะหุ้นรายตัวนะคะก็ตัวไทยออยล์นะคะท็อปนะคะ เอ่อ outlook ต้องบอกว่า quarter สี่เนี่ยน่าจะยังค่อนข้างดีนะคะเนื่องจากประเด็นของตัวโควิดที่คลี่คลายลงนะคะก็หนุนให้อุปสงค์การใช้น้ำมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งหากมาดูถึงตัวกำไร ขั้นต้นจากการกลั่นในไตรมาสสามเนี่ยก็คือ จี อาร์ เอ็ม ของไตรมาสสามของท็อปเองเนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งจุดหก เหรียญ per barrel นะคะจาก quarter สองที่ ศูนย์จุดสี่ เหรียญ per barrel นะคะขณะในช่วง สี่ คิว หกสี่ to date เนี่ยพบว่า จี อาร์ เอ็ม ตลาดสิงคโปร์เนี่ย เพิ่มเป็นประมาณสัก ห้าจุดเจ็ดหก เหรียญ per barrel นะคะจาก สามจุดแปด เหรียญนะคะซึ่งดูจากในรูปที่หนึ่งได้นะคะ สะท้อนในเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ น้ำมันเครื่องบินนะคะที่การกลับมาบินเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ดีเซลนะคะหลังการกลับมาเดินทางมากขึ้นนะคะ ตัวก่อนหน้าเนี่ยทางท็อปก็มีการแจ้งการลงทุนขนาดใหญ่ที่อินโดนีเซียนะคะซึ่งลงทุนใน พี อาร์ ซี นะคะหรือว่า แคป นะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ครบวงจรในอินโดนีเซียนะคะ มูลค่าเงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือว่าเกือบเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ แม้จะมีการระดมทุนจากการกู้ยืมสถาบันการเงินนะคะรวมถึงปตท.นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวการลดสัดส่วนการถือหุ้น จี พี เอส ซี ลงนะคะเหลือประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะได้เงินเข้ามาจากการขายเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น ล้านนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็บอกว่าก็ยังไม่เพียงพอนะคะต่อการลงทุนครั้งนี้นะคะ ทำให้ทางบริษัทเนี่ยจะต้องมีการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะการระดมทุนเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณสักหมื่นล้านบาทนะคะส่วนขั้นตอนการเพิ่มทุนเนี่ย ก็คงจะแล้วเสร็จในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกห้านะคะการลงทุนในแคปเนี่ย ทางบริษัทมองว่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจโอเลฟินนะคะของบริษัทได้นะคะหลังโครงการ ซี เอฟ พี เนี่ย แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งท็อปเองเนี่ย จะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในโครงการดังกล่าวนะคะ เอ่อล่าสุดเนี่ยท็อปได้เริ่มรับรู้ส่วนแบ่งเงินลงทุนจากตัวเอ่อแคปนี้แล้วนะคะตั้งแต่กันยาหกสี่นะคะไตรมาสสามที่ผ่านมานะคะซึ่งรับรู้ขาดทุนเข้ามาอยู่ ยี่สิบสาม ล้านบาทนะคะประเด็นที่ขาดทุนเนี่ยก็มาจากในเรื่องต้นทุนราคาวัตถุดิบนะคะนาฟตาที่เพิ่มขึ้นนะคะขณะที่ตัว พี อี และ พี พี เนี่ยคือส่วนต่างราคาเนี่ยลดลงนะคะ แนวโน้มปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยยังเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างดีนะคะจาก การคลายล็อกดาวน์ของประเทศต่างๆนะคะทำให้ตัวอุปสงค์น้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ เอ่อแต่ว่าแล้วก็ตัวอุปสงค์น้ำมันเนี่ยคาดว่าจะกลับสู่ภาวะก่อนโควิดได้นะคะส่วนน้ำมันในเรื่องของตัวเครื่องบินเจ็ต เองเนี่ยคาดว่าอุปสงค์เนี่ยดีขึ้นนะคะแต่ว่าคงต้องใช้เวลานานกว่านะคะเทียบกับเบนซินหรือดีเซลนะคะ คงมองว่าอาจจะเป็นปีหกหกเป็นต้นไปนะคะซึ่งในเรื่องของเจ็ตเองนะคะ ส่วนมาตรการการลดการใช้พลังงานในจีนเนี่ยคาดจะทำให้ปริมาณการส่งออกน้ำมันในจีนเนี่ยลดลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัว จี อาร์ เอ็ม ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งจะเห็นว่าในปีหน้าเองเนี่ยอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของต้นทุนเนี่ยน่าจะเร่งตัวขึ้นนะคะตามอุปสงค์การใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ ขณะที่อโรเมติกกับโอเลฟินเนี่ยคาดว่าจะอ่อนลงเยือนเยียนะคะ แม้อุปสงค์ดีขึ้นนะคะแต่หากอุปทานใหม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะทำให้ส่วนต่างราคาเอ่อลดลงนะคะ ต้องบอกว่าแม้อาจจะมีปัจจัยลบนะคะทำให้ราคาหุ้นปรับขึ้นได้จำกัดนะคะเรื่องประเด็นการเพิ่มทุนนะคะแต่แนวโน้มธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยที่กลับมาฟื้นตัวได้ดีนะคะอีกทั้งราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าซื้อขายบน Price per book เพียงประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด เท่าในปีหน้าเท่านั้นเองนะคะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะทำให้ทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะคะสำหรับท็อปนะคะราคาพื้นฐานหกสิบบาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความผันผวนค่อนข้างสูงค่ะหลังจากที่ตอบรับในเรื่องของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่าสุดนะคะเห็นการปรับตัวร่วงลงไปตามที่เราคาดเหมือนกันนะคะหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ก็ลงไปใกล้ๆระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะแต่ว่า มีแรงซื้อคืนกลับขึ้นมานะคะทำให้ เห็นการดีดตัวกลับมาแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามาดูในเรื่องของผลการประชุมเฟดนะคะล่าสุดเนี่ยก็คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการประกาศปรับลดในเรื่องของตัววงเงิน คิว อี สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะคะตรงนี้ก็เป็นไปตามที่คาดแต่ว่าสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ดูจะเป็นในทิศทางที่ค่อนข้างฮอกิสมากกว่าที่ มองกันในตลาดก็คือเรื่องของการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงสามครั้งในปีหน้านะคะตรงนี้เองเนี่ยก็มองในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะที่ ดูจะเห็นการดีดตัวขึ้นมากกว่า ประมาณการครั้งก่อนนะคะที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดย ประมาณการครั้งก่อนที่ระดับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เรื่องของอัตราการว่างงานในปีหน้าที่จะลดลงสู่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ ตัวคณะกรรมการเฟดเองเนี่ยมีความเห็นในเชิงที่ จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าไปดูในส่วนของทองคำเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าก็ก่อนหน้านี้เนี่ยดูค่อนข้างจะ price in ในเรื่องของการที่เฟดจะคุมเข้มนโยบายทางการเงินมากกว่าคาดเนี่ยไปในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็การที่มีการส่งสัญญาณในเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อนะคะมีมุมมองที่อาจจะ ขึ้นมากกว่า ก่อนหน้านี้นะคะทำให้ทองคำเนี่ยกลับมาได้รับความสนใจในแง่ของตัว inflation inflation hedge asset อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ราคาทองคำที่ดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเรามองว่าระยะสั้นก็มีลุ้นสำหรับการ ฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะแต่ว่าการที่จะกลับขึ้นไปยืนระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์เนี่ยก็อาจจะยังพูดได้ค่อนข้างยากนะคะโดยที่ในส่วนของตัว five year ยู เอส Bond Yield นะคะที่ดีดตัวขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว ราคาทองคำเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องรอดูเหมือนกันว่าจะมีภาพของการชะลอหลังจากที่ขึ้นไป แถวระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือเปล่านะคะประกอบกับถ้าไปดูในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังอยู่ในกรอบหลักของทางแข็งค่าอยู่นะคะแม้ว่าขึ้นไปแถวระดับประมาณสัก เก้าสิบหกจุดหก แล้วก็มีแรงขายออกมานะคะทำให้กลับมาแกว่งตัวแถวระดับประมาณ เก้าสิบหกจุดสี่ นะคะในส่วนของตัวดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยคิดว่าหลังจากตอบรับในเรื่องของการประชุมเฟดไปเนี่ยนักลงทุนก็กำลังจับตาดูกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของการประชุม อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี นะคะในวันนี้รวมถึงผลการประชุมของ บี โอ เจ นะคะธนาคารกลางญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะซึ่ง ถ้ามองตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตลาดจะไม่ได้คาดการณ์ในเชิง hawkish มากนักจากสามธนาคารกลางใหญ่นะคะแต่ว่าถ้ามีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมาคงต้องดูในเรื่องของทิศทางการเคลื่อนไหวของตัวดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐในคืนนี้เนี่ยมีตัวเลขหลายตัวที่ออกมานะคะ ทั้งตัวเลขในเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างนะคะตัวผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ประจำสัปดาห์นะคะตัว Service พี เอ็ม ไอ แล้วก็ Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะคะ ถ้ามองโดยรวมเนี่ย ในเรื่องของตัวเลขเนี่ยส่วนใหญ่ออกมาน่าจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสนะคะแต่ว่าตัวเลข ในส่วนของภาคแรงงานเองเนี่ยอาจจะมีชะลอชะลอไปบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยคงต้องดูในส่วนของตัวราคาทองคำคืนนี้นะคะหลังจากตอบรับเรื่องของเฟดเนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่า โอกาสที่จะขึ้นเทสระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ในคืนนี้เนี่ยอาจจะเห็นได้เหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของแนวรับเนี่ยที่ ถูกยกขึ้นมาแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็น่าจับตานะคะ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยตัว จี โอ แซด สองหนึ่ง นะคะเราคิดว่าน่าจะ trading ไปก่อนนะคะในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ส่วนการยืนยันในเรื่องของแนวโน้มที่จะกลับมาเป็นทางขึ้นเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นสัญญาณชัดเจนนะคะรอดูแถวระดับ หนึ่งพันแปดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าจะเห็นการดีดตัวกลับขึ้นไปแต่ว่าถ้ามองภาพตรงนี้เนี่ยในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยที่ ดูจะเห็นการเร่งตัวขึ้นเร็วกว่าที่คาดนะคะแล้วก็ทิศทางของตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำได้อีกครั้งเหมือนกันหลังจากที่ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ enjoy ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่ขึ้นมานะคะค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ